เรียนผู้บังคับบัญชาและสื่อมวลชน วันนี้วันที่ 12 ธันวาคม 2568 เวลาประมาณ 10 นาฬิกา ภายใต้การอำนวยการของพันตำรวจเอกธนิสรแสงท่านั่งผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดมุกดาหาร และกับผมพันตำรวจโทจตุพล ยานาวารองผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดมุกดาหาร และ
ดิฉันพันตำรวจตรีหญิง กัญสุชญา จีรพุทธังกูร สารวัตรตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดมุกดาหารค่ะ
ครับเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดมุกดาหารครับได้ออกตรวจบริเวณด่านพรมแดนจังหวัดมุกดาหาร เพื่อป้องกันปราบปรามการกระทำความผิดตามพรบคนเข้าเมืองพ.ศ. 2506 พ.ศ. 2522 และ การกระทำผิดกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง ต่อมาเจ้าหน้าที่ได้พบบุคคลต้องสงสัยท่าทางคล้ายคนต่างด้าว เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมจึงได้แสดงตนเป็นตำรวจตรวจคนเข้าเมือง เพื่อขอตรวจสอบเอกสาร พบนายจ๊าดอินทิราช สัญชาติลาวอายุ 22 ปี ถือหนังสือเดินทาง T1742810 จากการตรวจสอบหนังสือเดินทาง พบ อยู่เกินกำหนด ในราชอาณาจักร ทั้งสิ้น 2,073 วัน โดยเข้ามาเมื่อวันที่ 10 มีนาคม พ.ศ. 2563 ครับ เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมจึงได้ดำเนินการจับกุมและนำส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองมุกดาหารเพื่อดำเนินการต่อไปครับ
จังหวัดมุกดาหาร ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดมุกดาหารแถลงข่าวผลการจับกุมห้วงเดือนธันวาคม 2568 ตามนโยบายของสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมือง พลตำรวจโทภานุมาศ บุญยลักษณ์ผู้บัญชาการ ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองให้ดำเนินการปราบปรามจับกุมแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายและผู้กระทำผิดกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้อง วันที่ 31 ธันวาคม 2568 เวลาประมาณ 10 นาฬิกาภายใต้ การอำนวยการสั่งการของพลตำรวจตรีไพรัช พุกเจริญ ผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมือง 4 พันตำรวจเอกกฤษฎากร กลิ่นเกษร พันตำรวจเอก มานุวัฒน์ กอสนาน รองผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมือง 4 และพันตำรวจเอกธนิสร แสงท่านั่ง ผู้กำกับ ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดมุกดาหาร โดยพันตำรวจโทจตุพล ยันนาวา รองผู้กำกับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดมุกดาหาร และพันตำรวจตรีหญิง กันสุชยา จีระพุทางกูล สารวัตรตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดมุกดาหาร พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนตำรวจจังหวัดมุกดาหาร ได้แถลงข่าวผลการจับกุมห้วงเดือนธันวาคม 2568 จับกุมนายแก้วนามสมมุติอายุ 22 ปีสัญชาติลาว ข้อหาอยู่ในราชอาณาจักร โดยการอนุญาตสิ้นสุดจำนวน 2,073 วัน นำตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองมุกดาหาร เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป จับกุมนายวันนามสมมุติอายุ 27 ปีสัญชาติไทย ตำบลดวนใหญ่ อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษ ฐานความผิดร่วมกันจัดให้มีการเล่นหรือเข้าเล่นการพนันโดยไม่ได้รับอนุญาต เข้าเล่นหรือเข้าพนันโดยขัดต่อกฎหมาย เป็นบุคคลตามหมายจับของศาลจังหวัดศรีสะเกษ นำตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป และจับกุมคนต่างด้าวสัญชาติลาวจำนวน 150 คน ข้อหาเป็นคนต่างด้าวเดินทางเข้ามาและอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาต และนำตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป อนุศักดิ์ เสาวภาแสนวิเศษข่าวภาคจังหวัดมุกดาหาร ภูวนัทแสงงาม PP NEWS THAILAND รายงาน